สี่พระองค์ นับตั้งแต่เจ้าหญิงโอลกา เจ้าหญิงทาเทียนา เจ้าหญิงมาเรีย และเจ้าหญิงอนาสตาเซีย ซาร์และซารีนาทรงไม่ละพระพระบิดา ทั้งสองพระองค์สวดอ้อนวอนขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าให้ประทานพระโอรส
โอ้พระเจ้า ขอท่านประทานบุตรชายให้แก่ข้าที เพื่อที่บุตรชายของข้าจะได้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากข้าด้วย
และท้ายที่สุดพระเจ้าซาร์ก็ทรงสมพระทัยในวันที่ ห้า สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ องค์เจ้าชายรัชทายาท อเล็กเซ นิโคลาวิช โรมานอฟ ก็ได้ประสูติ
ฝ่าบาท ทารกประสูติเพคะ
จริงเหรอ ข้าได้ลูกชายงั้นเหรอ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ ข้าอยากเห็นหน้าลูกชายข้าแล้ว พาข้าไปพบหน้าลูกชายข้าเถิด
อเล็กเซ่ไปไหน ลูกลูกเห็นน้องไหม
อ้อ ลูกเห็น น้อง ทางเดินอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นี้
ตายแล้ว ถ้าหากน้องเป็นอะไรขึ้นมา แล้วจะทำยังไง ลูกช่วยไปตามน้องได้ไหม
ค่ะ
พ่อเสด็จแม่ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อเพคะ น้องเลือดไหลเยอะมากเลยเพคะ
ไปตามหมอมาเร็ว
เพคะ
เจ้าชายน้อยอเล็กเซทรงมีพลานามัยไม่สมบูรณ์ ทรงประชวรด้วยโรคร้ายฮีโมฟีเลีย ถ้าเป็นแผลโลหิตจะไหลไม่หยุด อาจจะถึงสิ้นพระชนม์ และในขณะนั้นโรคนี้จะไม่มีวิธีรักษา
ข้าขอสั่งห้ามผู้ใดก็ตามเผยแพร่เรื่องนี้ให้แก่โลกภายนอกรับรู้เป็นอันขาด
มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องของเจ้าชายน้อยราสปูติน
ข้าขอสั่งห้ามให้ผู้ใดหรือใคร มาทำร้ายลูกของเรา
หนึ่งในผู้ที่ทรงเชื้อเชิญให้มารักษา เป็นบุรุษลึกลับจากต่างในเอเชีย นามเกรเกอรี รัสปูติน
ท่านสามารถช่วยลูกของเราได้จริงเหรอ
ท่านโปรดวางใจในตัวกระหม่อมเถิด โดยข้านั้นสามารถรักษาองค์ชายน้อยได้อย่างแข็งแรง ขอให้ความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า เพื่อให้ท่านองค์ชายน้อยมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิม
ซาลีน่าเพคะ เจ้าชายน้อยอาการกำเริบเพคะ ฮะ อะไรนะ ท่านนักบุญ ในเมื่อท่านบอกว่าท่านสามารถที่จะรักษาลูกชายของเราได้ ท่านก็อย่าได้รอช้าเลย ขอให้ท่านรีบโปรดไปช่วยรักษาลูกของข้าด้วยเถิด
พะยะค่ะ
ตอนที่อเล็กซานดรานำเขาผู้นี้เข้ามาในวัง อเล็กเซย์ เจ้าชายน้อยกำลังบรรทมเจ็บปวดรวดร้าวจากอาการเลือดตกในใกล้สิ้นพระชนม์ แต่รัสปูตินสามารถช่วยชีวิตอเล็กเซย์ไว้ได้
โอ้พระเจ้า องค์ชายน้อยที่น่าสงสาร ข้าขออ้อนวอนภาวนาให้ท่านหายจากอาการชวน และให้ท่านกลับมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิม ขอพระเจ้าทรงเมตตาท่าน อาเมน
การรักษาของรัสปูตินได้ผลอย่างน่าประหลาด เพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาใช้วิธีใดในการรักษาเจ้าชายน้อย
พะยะค่ะ
ข้าต้องขอบใจท่านนักบุญจริงๆท่านช่วยลูกของเรา
พะยะค่ะ
เราได้ปรึกษากับท่านอาจารย์แล้ว ก็อยากให้ท่านเข้ามาพักอยู่ในวัง เพื่อที่จะได้สะดวกในการรักษาลูกของเรา
อย่าทำเพลงกระหม่อมขนาดนั้นเลย กระหม่อมเพียงแต่ทำตามความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า เพื่อองค์ชายน้อยกลับมามีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิม
ท่านอย่าถ่อมตัวขนาดนั้นเลย ลูกเราอาการดีขึ้นได้ก็เพราะท่าน ท่านอย่าขัดความประสงค์ของข้าเลย ท่านย้ายเข้ามาอยู่ในวังเถิด
ถ้าเช่นนั้นข้าจะไม่ขัดความประสงค์ของพระราชาพะยะค่ะ
รัสปูตินได้มีส่วนร่วมในพระราชสำนักเป็นอย่างมาก เพราะพระราชินีทรงคิดว่าพระเจ้าได้สื่อสารกับพระราชวงศ์โดยผ่านทางรัสปูติน เมื่อเขาพูดสิ่งใด พระนางจะปฏิบัติตามโดยไม่รอช้า ส่งผลให้ราชวงศ์เริ่มเสื่อมอำนาจลง
เฮ้ย เจ้า เจ้าเป็นใคร เจ้าทำอะไรที่นี่ ไอ้โจรสลัดมงกุฎ
เก็บปืนของท่านแล้วระวังผู้ของท่านด้วยท่านขุนนาง
ว่าเจ้าเป็นใคร
พวกท่านมีอะไรกันหรือ
องค์กาลินา ขุนนางคนนี้บังอาจลบหลู่คำพระพุทธเจ้า มันเป็นตัวกาลกิณีพะยะค่ะ
แต่ขุนนาง
ไม่ความจริงพี่ค่ะ
แต่ขุนนางคนนั้นทำความดีความชอบแก่ราชวงศ์มากมายนะคงไม่เป็นกาลกินีหรอก
แต่ข้าได้รับคำสั่งจากพระพุทธเจ้าให้ไล่ขุนนางคนนี้ออกเพราะมันเป็นตัวกาลกิณีนั้นพะยะค่ะ
ถ้าท่านคิดเช่นนั้นเราก็จะทำตาม
ถ้าอย่างนั้นทหารจับตัวมันไป
ท่านราชินีข้าข้าถูกใส่ร้าย ท่าน ท่านช่วย
ฝ่าบาท ตอนนี้ทางเซอร์เบียได้ขอกำลังสนับสนุนการรบกับออสเตรียจากทางเรา สงครามกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วพะยะค่ะ
เรื่องนั้นข้ารู้ดี ทางเซอร์เบียกับจักรวรรดิรัสเซียเราเป็นพันธมิตรกันอย่างยาวนาน ถ้าเราได้ส่งทหารไปช่วยก็กระไรอยู่ ข้าว่าเราจะร่วมสงครามนี้ด้วย
แต่ฝ่าบาทถ้าเราแพ้ประชาชนจะเดือดร้อนนะพะยะค่ะ
เจ้าคิดว่าข้าจะล้มแพ้แล้วเหรอ เจ้าบังอาจคิดว่าข้าจะล้มแพ้แล้วเหรอ
ไม่พะยะค่ะ
ข้าจะเป็นบัญชาการการรบเองพวกท่านมีอะไรหรือไม่
ไม่พะยะค่ะ
พะยะค่ะ
งั้นเอาตามนี้
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ
การที่พระเจ้าซาร์ไม่อยู่นั้นทำให้รัสปูตินยิ่งเหิมเกริมในอำนาจ จนเป็นที่ไม่พอใจของคนในราชวงศ์ โดยเฉพาะเจ้าชายเฟลิกซ์ ยูซุปอฟ พระราชวงศ์องค์หนึ่งทรงวางแผนเพื่อที่จะฆ่ารัสปูติน
ท่านรัสปูติน
เอ้าท่านเครื่องบิน
ขอบคุณท่านมากที่ช่วยรักษายาดาของข้า
ข้าเพียงแต่มาตามความประสงค์ของเจ้าเท่านั้น
ข้าจึงอยากขอเชิญเจ้าไปร่วมงานคืนนี้ที่ด้านหลังวัง หากเจ้ารังเกียจขอเชิญเจ้าไปกับข้าด้วย
ความเกียรติยิ่งเครดิต
ไปเจอกันท่าน
รัสปูตินไปตามคำเชื้อเชิญ โดยที่ไม่รู้ว่าเจ้าชายเฟลิกซ์วางแผนอะไรไว้ พระองค์ทรงให้รัสปูตินมาเยือนยังวัง ทั้งสองทรงคุยกันและ และให้ทรงลวงรัสปูตินให้ดื่มไวน์ชั้นเยี่ยมที่ทรงเก็บไว้ และกินแป้งราดครีมอันโอชะ แต่ทว่าทั้งอาหารและไวน์ได้เจือปนไซยาไนด์ซึ่งเป็นปัญหาที่สามารถฆ่าคนธรรมดาธรรมดาได้กี่คนอย่างสบายๆ แต่ทว่า
ทำไม ทำไมเจ้ายังไม่ตาย
ท่านพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
อย่าอยู่เลย
ท่าน ท่านยิงข้าทำไม
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ท่านจัดการมันเลย
ทหาร จับมันไปโยนลงน้ำ
ทหารห้ามเหลือปูตินอ่าอ่า
เพชฌฆาตจับร่างของรัสปูตินโยนลงในแม่น้ำเนวา อากาศที่หนาวจัดทำให้รัสปูตินถึงแก่กรรมเพราะจมน้ำ ยาพิษและกระสุนไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย ก่อนตาย รัสปูตินเขียนบันทึกสั้นๆ ถึงองค์ซารีนาว่า ขอให้ทรงรับรู้ ถ้าหากเชื้อพระวงศ์องค์ใดทำให้หม่อมฉันตาย พระองค์และครอบครัวจะต้องสิ้นพระชนม์ภายในสองปี จากฝีมือของประชาชนรัสเซีย
เนื่องจาก ซาร์นิโคลัสที่สองครองราชย์ในยุคหัวเลี้ยวหัวต่อ ของประวัติศาสตร์ พระองค์ต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกยุคใหม่ที่ที่ทยอยพุ่งเข้าใส่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิวัติอุตสาหกรรม ระบอบการเมืองลัทธิแบบใหม่ สิทธิเสรีภาพ หลังจากที่แพ้สงคราม สถานการณ์เริ่มเลวร้ายมากขึ้น เกิดการจลาจลมากมาย
ตอนนี้สถานการณ์เริ่มรุนแรงมากขึ้น เราคิดว่าถ้าเราไปให้กำลังใจชาวเมืองเปโตรกราด ชาวไอ้ความสงบสุขน่าจะเพิ่มอย่างไวขึ้น เราจะเดินทางโดยรถไฟขอให้ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อม
ขบวนรถไฟของพระเจ้าซาร์ถูกกองทหารที่ภักดีต่อการปฏิวัติสั่งหยุดขบวนและเปลี่ยนเส้นทางไปเมืองปัสคอฟ ซึ่งที่นั่นมีสมาชิกดูมาและนายทหารคนสำคัญถวายรายงานสถานการณ์และทูลขอให้ทรงสละราชสมบัติเพื่อยุติการจลาจล
ท่านซาร์ ข้าในนามของนายพลและตัวแทนราษฎร ข้าขอกราบทูลท่านว่าในขณะนี้ท่านควรเลือกที่จะสละราชบัลลังก์คงเป็นทางออกที่ดีที่สุดของบ้านเมือง โปรดท่านจงเห็นแก่บ้านเมืองและประชาชนพะยะค่ะ
ได้เราจะสละราชสมบัติให้ ถ้าเจ้าเห็นว่าข้าทำเช่นนั้นแล้ว ความสงบสุขคืนมาให้ประชาชน เราจะสละราชสมบัติให้แก่บุตรชายของข้า
พะยะค่ะ
ณ สภาดูมา
การที่พระเจ้าซาร์ทรงสละพระราชสมบัติและแต่งตั้งพระโอรสขึ้นมาแทน นั่นก็หมายความว่าระบบซาร์ยังไม่หายไป ข้าเชื่อว่าพระเจ้าซาร์ต้องชี้นำพระโอรสในการปกครองราชย์อย่างแน่แท้ นี่ก็ไม่ต่างจากเดิมเลยไม่ใช่เหรอ
งั้นข้าว่า เราควรออกกฎบังคับห้ามไม่ให้พระเจ้าซาร์ดูแลพระราชโอรสอีกต่อไปเพื่อเป็นการตัดปัญหา
นั่นสิ ข้าเห็นด้วย
พอเจอกฎข้อบังคับพระเจ้าซาร์ก็กลับลำด้วยการเปลี่ยนแปลงการมอบราชบัลลังก์ให้กับพระโอรสมาให้พระอนุชา แต่พระอนุชาปฏิเสธในบัลลังก์ และโอนอำนาจให้ เจ้าชายวอฟซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น และนั่นหมายความว่าราชวงศ์โรมานอฟที่สืบทอดกันมายาวนานถึง สามร้อย ปีเป็นอันสิ้นสุดลง เมื่อระบบซาร์ถูกโค่นอำนาจลง พระเจ้าซาร์และราช ราชวงศ์ก็ถูกนำตัวมากักบริเวณ แต่ทุกพระองค์ก็ยังสามารถดำเนินกิจการต่างๆได้ปกติ
เสด็จพ่อเพคะเสด็จพ่อ เรามีหนังสื
เล่มใหม่มาด้วยเพคะ กับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของรัสเซียเพคะเสด็จพ่อ พ่อเพคะ ลูกเรื่องประวัติศาสตร์ให้พวกลูกฟังหน่อยสิเพคะ ลูกชอบที่จะฟังประวัติศาสตร์ที่เสด็จพ่อเล่า
มาสิ เดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟัง
ลูกไม่ไปฟังเหรอลูกพี่เขาอ่ะอนาสเซีย
ไม่ดีกว่าเพคะ ลูกอยากช่วยเสด็จพี่โอกาดูแลอเล็กเซ่ก่อน ช่วงนี้น้องอาการดีขึ้นมากแล้วนะเพคะเสด็จแม่
งั้นก็ตามใจลูกละกัน
อนาตาเซียดูสิ อเล็กเซ่อาการดีขึ้นมากเลย พี่ลองยาสูตรใหม่ที่อ่านเจอในหนังสือเมื่อวานนี้ จริงด้วยเพคะ น้องใกล้จะหายแล้วใช่ไหมเพคะเสด็จพี่ ใช่ ถ้าอาการเล็กเซ่ดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ พี่ว่าคงอีกไม่นานเขาจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแน่ ดีใจที่เสด็จพี่โอกาทรงเป็นพยาบาล
ถึงแม้ว่าทุกคนจะมีความสุข แต่การเรียนย่อมมีวันเลิกลา กลางดึกของวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด สมาชิกราชวงศ์ที่กำลังหลับถูกปลุกขึ้น และให้พวกเขาแต่งตัวนำไปยังห้องใต้ดินกึ่งห้องพัก
นิโคไล อเล็กซานเดรวิช เมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ท่านและคณะได้ทำการโจมตีโซเวียตอย่างต่อเนื่องแล้ว ทางคณะกรรมการอูราสมีมติให้ประหารชีวิตท่านและครอบครัว
ผู้นำในการปฏิวัติพร้อมทหารลั่นปืนไกลใส่สมาชิกราชวงศ์ซึ่งเป็นการประหารหมู่ และได้ประกาศเหตุผลของการสังหารพระเจ้าซาร์และราชวงศ์ครั้งนี้ว่า เป็นเพราะกองทัพของเชสโกบุกเข้ามาในเมือง ซึ่งเป็นที่ซึ่งเป็นเมืองที่ใช้คุมขังของพระเจ้าซาร์และเกรงกลัวว่าจะถูกชิงตัวไป นี่ถือเป็นการล้มละลายล้มล่มสลายของราชวงศ์โรมานอฟแห่งรัสเซีย